เก้านาที สบายดีทุกคน มาอยู่กับช่องลูกสละ Channel อีกแล้ว เมื่อนี้เฮามีเวลาเนาะ มา ต่อสปริงเกอร์ให้ปู่กับย่าเนาะ ต่อสปริงเกอร์อยู่อันสวนหมากเพชรเพิ่นนี่แหละ ตอนนั้นนั่นลูกสละมารีวิวตอนเก็บเนาะ แล้วบัดนี้ หมากเพชรเพิ่นเก็บไปแล้วเนาะชุดหนึ่งตัวนี้จะเป็นชุดที่สองเนาะกำลังเป็นใหม่ นี่กำลัง ปง กำลังเป็นหมากใหม่เลย ยังบ่มีมันสุกเนาะ เพราะว่าอันยาของลูกสละเพิ่นเก็บไปเบิดแล้วตัวมัน ตัวสุดก่อน หมากพริกแดงกะ กำลังเป็นใหม่ ยังบ่ทันได้สุกซ้ำยังเขียวๆ ตัวบอนไซสปริงเกอร์นี่จะ งามและก็สุ่มบ่เหี่ยวเนาะ ทางนี้เพิ่นยังบ่ได้ทันได้ใส่เนาะ มันก็จะ บ่ค่อยงามปานใดแล้วก็ดินก็แห้งพร้อม อยากเหี่ยว เหี่ยว ทางนี้แห้ง เพิ่นหดได้นะทุกคนวังเช้านี่แต่ว่า แบบว่าเฮาบ่ได้หดดนหั้นนะมันก็เลย เหี่ยว เหี่ยวแห้งอีหลีแห้งแห้งอีหลีเนาะทางนี้ บ่อนบ่ได้ใส่สปริงเกอร์เนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลัง วางสายยางอยู่ กำลังสิใส่เนาะตอนนี้ได้ใส่หยัง
ตัวนี้
แม่น
ใช้ท่อสปริงเกอร์
ใส่ท่อสปริงเกอร์
สามตา
ใส่สามตาเนาะ อัน เฮาอันเอาท่ออันนี้ใส่แล้วเฮาก็เอาท่ออันตัวยาวๆได้เนาะใส่แบบนี้
ท่อ พี วี ซี เนี่ย
ท่อ พี วี ซี ต่อ ตอนนี้กำลังต่อท่ออยู่เนาะ คือกันกับตัวนั้นเลยเนาะ นี่เนาะทุกคนหลังจากที่เพิ่นอัน นี่เนาะเพิ่นอันต่ออัน อันใส่อันขอสามทางเนาะแล้วเพิ่นก็จะใส่อัน ตัวนี้คืออัน ท่อสปริงเกอร์เฮาเนาะ นี่เนาะเราจะใส่หัวสปริงเกอร์ ตอนนี้เพิ่นกำลังต่อไปอยู่เนาะ เนี่ยตอนนี้เพิ่นกำลัง มัดหัวสปริงเกอร์เฮา ได้แล้วอันหนึ่ง ตัวนี้อันที่สองเนาะ เพิ่นจะเฮ็ดสูงแหน่เนาะเพราะว่าอันอยากให้น้ำมันมันไปไกลๆ ให้น้ำมันพุ่งไปไกลๆเนาะ ตัวนี้เราก็ทดลองเบิ่งเนาะอันตัวนี้เราจะใส่สูงกว่าตัวอันเราใส่ตัวก่อนเนาะทุกคน อันเพิ่นว่าทดลองเบิ่งก่อนว่าอัน สมมุติว่าเราเอาสูงนี่ น้ำมันสิได้ไกลส่ำใดเนาะ นี่เนาะทุกคนเราก็ต่อ หัวสปริงเกอร์แล้วเลยเนาะสองสี่หกเจ็ดพอดีมีเจ็ดหัวเนาะแล้วเราก็จะมาลองอันเปิดเครื่องเบิ่งเนาะบัดนี้ จะมาลอง ตอนนี้เรากำลังติดเครื่อง กำลังลองเนาะ ดูเนาะทุกคน น้ำ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเบิ่งเนาะบัดนี้ว่ามันน้ำเรามันขึ้นแห้งบ่หรือค่อยเนาะ นี่เนาะทุกคนหลังจากที่อัน เราเป่งน้ำขึ้นมาเนาะ ตัวอันสองอันทางนี้แม่นจะแห้งเนาะเพราะว่าอัน เป็นหัว สปริงเกอร์คนละ คนละแบบเนาะตัวทางหน้ามันจะค่อย เพราะว่าตัวนั้น เป็นหัวคนละรุ่นเนาะตัวนี้จะแห้งกว่า เพราะว่าเราซื้อซื้อมาสามแบบ ซื้อหัวสปริงเกอร์มาสามแบบเราอันซื้อมาทดลองเบิ่งว่าตัวใดมันสิคักเนาะ ในสามแบบนี้เนาะตัวอันตัวเรามาใส่นี่เรามาใส่แต่สองแบบเนาะยังอีกแบบหนึ่งเรายังบ่ได้มาทดลองเบิ่งตัวนี้ตัวสองอันทางหน้านี่จะคักกว่าตัวอัน ตัวทางหลังพู้นเนาะ
เป็นหยังนะ
เป็นอะไรทดลอง เกินคาดบ่ ได้ตามมันที่คิดไว้อยู่บ่
หัวตัวนี้บ่ได้เลือก
<laughs> หัวตัวนี้บ่ได้เรื่องเพิ่นว่า มันค่อยแหม ตัวอันตัวนี้คัก ตัวนี้คักอยู่ดอกเนาะ หัวอัน ตัวสูงๆนี่บ่อยู่ ตัวสูงนี่เนาะมันจะอันบ่เหมาะเออบ่ บ่ เหมาะกับการใส่อันหมากเผ็ดเฮาเนาะเพราะว่า มันอัน เพื่อเพื่อมันสิชุ่มเนาะเพื่อมันสิเปียกแต่ตัวนี้จะคักกว่าเนาะเพราะว่าน้ำมันก็จะแห้งกว่าแล้วก็จะไปได้ไกลกว่า นี่เนาะตัวอัน <laughs> ถือว่าในการทดลองของเรามื้อนี้เนาะ ก็สำเร็จ เนาะทุกคนหลังจากที่เราอันเปิดเปิดน้ำใส่หว่างกี่หันเนาะ มันก็จะ สุ่มซื่นชุ่มขึ้นมาเนาะ โตหัวหัวตัวนี้แม่นจะแห้งเนาะแห้งกว่าหัวโตอัน ตัวนั้น เราเปิดคาเดียวหนึ่งนี่เนาะเปิดคาเดียวก็จะก็จะสุ่มแล้วอยู่อันบอนอัน บอนตัวเฮาใส่หัวสปริงเกอร์ตัวเก่านี่เนาะมันจะงามหมักเพชรเพราะว่า น้ำน้ำมันเพียงพอเนาะ ตัวอันเฮายังบ่ได้ ทันได้ใส่แม่นนั้นมันจะอยากเหี่ยวนี่เนาะหมักเพชรกะ นี่เนาะทุกคนหลัง จากที่เฮาอันใส่แล้วเนาะ กะสิประมาณส่ำนี้ กะลูกสละก็ขอฝากคลิปไว้ส่ำนี้เนาะทุกคน ถ้าใครที่เข้ามาเบิ่งคลิปของลูกสละแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะขอบใจทุกคนเนาะที่เบิ่งคลิปของลูกสละแต่ต้นจนจบเนาะลูกสละก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพ้อกันใหม่คลิปหน้า